สวัสดีครับพบกับผมเขยเซกาพาชมครับวันนี้ผมมากันที่ นี่ สวนคัยวะ มาแต่เมื่อคืนแล้วครับ2 ทุ่มถึงนี้กลางเสร็จก็ตี 2ไม่ใช่โทษที4 ทุ่ม นะครับมาชมบรรยากาศช่วงเช้าเมื่อคืนไม่ได้ทำนะฮะ หมอกลงแล้วครับ นี่ฮะหมอก แล้วก็มาชมบรรยากาศ ที่เต็นท์กันครับเนี่ย วันนี้น้ำไหลแรงนะครับน้ำไหลแรงมากเลยเพราะเมื่อคืนฝนตกตั้งแต่5 ทุ่มยันตี 2คือ บอกเลยฮะเละครับนี่ฮะสภาพ ทุกหลัง เมื่อคืนพวกผมก็เข้านอนกันในเต็นท์ทุกหลังเต็นท์ พี่ๆเขาได้นอนรีสอร์ทบ้านไม้ไผ่หมดเลยผมไม่รู้เลยก็ถามคนพ่อแม่ลูกนอนอยู่กันนี่แหละที่นี่ฮะ ฉลองเต็นท์ครับ นี่ของป๋าเจริญ ที่มาก่อนหน้าตอนบ่าย 2นี่ฮะนี่หลังใหม่เลยมาฉลอง กำลังว่าจะชงกาแฟกัน นะเดี๋ยวไปชมวิวของน้ำตก น้ำไหลแรงมากครับเมื่อคืน เสียงมาฟังเสียงดูก็รู้ โอ้โห นะฮะบรรยากาศ นี่ตรงร้านสะดวกซื้อสถานที่ติดต่อกลางเต็นท์ นี่สภาพบรรยากาศครับดูว่าเมื่อคืนแล้วลมแรงแรงดูต้นกล้วยข้างบน นี่เน้นเลยครับมาที่นี้ สถานที่ตรงนี้กางเต็นท์100 บาทนะครับ ต่อท่าน มีปลั๊กไฟ เต็นท์ละ20 บาท น่าจะใช่นะ หาหมอกนั่นทางนู้นนะฮะมีหมอกลงแล้วนู่นฮะ มีสถานที่จอดรถอยู่นะฮะ ที่จอดรถอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารน่าจะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ตรงนี้ เห็นพี่ก็บอกว่าต้นไม้ล้มกันก็เยอะอยู่ฮะเนี่ย นี่ฮะห้องน้ำนะครับสำหรับท่านที่มาแล้วต้องการถามว่ามีห้องน้ำไหมมีครับด้านหน้านี่เป็นของผู้หญิง ด้านหลังนี่จะเป็นด้านหลังจะเป็นของผู้ชายนะครับ มีก๊อกน้ำ ที่ล้างจานอยู่ด้านข้างซ้ายมือนี่ครับ ต้นไม้ก็ล้มเมื่อคืน นี่จะเป็นร้านอาหารเหมือนกันครับ มีจุดติดต่อสอบถามอยู่ตรงนี้ บรรยากาศโดยรอบตอนช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวช่วงสายๆผมพามาชมกันอีกครับ บรรยากาศ ที่เจ้าของว่าปีนี้เป็นครั้งแรก ที่น้ำแรงขนาดนี้นะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้แรงกว่านี้อีก ดูบรรยากาศครับดูสีน้ำ เนี่ยเขาก็มี ทางนู้นเขาทำความสะอาดนะครับ ไล่พวกกิ่งไม้กลัวจะโดน ผู้ที่มาใช้กางเต็นท์หรือท่องเที่ยวเล่นน้ำกันนะครับ ในคลิป สวนคัยวะ ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะฮะดูสถานการณ์วันนี้แล้วใส่คงเล่นน้ำไม่ได้ เพราะเมื่อคืนอยู่กันได้กลิ่นโคลนเลย เนาะไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันครับผมสถานที่อย่างนี้ครับโอเคให้5 ดาวเลยครับเพราะว่าน่าท่องเที่ยวแต่เผอิญมาผิดจังหวะเจอพายุเข้าพอดีเนาะโอเคสวัสดีครับผม